รู้สึกตัวหลวงพ่อเทียนบอกหรือความระลึกได้ก็คือเราระลึกรู้กับไอ้ร่างกายเราเนี่ยว่ามันมีความรู้สึกอยู่ เอาความรู้สึกของร่างกายนั่นแหละทำให้เราตื่นรู้ ตื่นไปทำไมก็ตื่นเพื่อเราจะจับความคิด ความคิดมันเร็วไปสั่งให้มันมีสติตรงๆเนี่ย จับความคิดตรงๆเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครสั่งได้หรอกว่าสั่งตัวเองให้มีสติเดี๋ยวนี้นะไม่มีทาง ด้วยอุบายหลวงพ่อเทียนนี่แหละ ให้มันตื่นรู้ไว้แล้วจะตื่นรู้ยังไงก็ตื่นรู้กับไอ้กายของเราเนี่ย สัมผัสตรงไหนก็รู้สึกได้ ขยับตรงไหนก็รู้สึกได้ทั้งกายเลยเนี่ยนี่แหละอุบายนี้แหละใช่ไหมแค่ให้มันรู้สึกรู้สึกรู้เนื้อรู้ตัวแบบปู่ย่าตายายนั่นแหละแค่นั้นเองพอมันรู้สึกรู้เนื้อรู้ตัวว่าเนี่ยมันรู้สึกตัวอยู่เนี่ย ความคิดมันแวบขึ้นมาเราก็รู้ทันทีพอเห็นความคิดเราก็กลับมารู้สึกตัว และปกติเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วสติเนี่ย ปกติไม่ว่าเราทำกิจอะไรเนี่ย มันคิดขึ้นมาเราก็รู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะ กินข้าวอยู่บางทีมันคิดอะไรเราก็รู้ทำงานอยู่มันคิดเราก็รู้แต่ปัญหาของเราเนี่ยพอมันคิดปุ๊บเราไม่สนใจที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ใช่ไหมเราไหลไปตามความคิด หรืออีกกรณีหนึ่งคนที่คิดมากเนี่ยคิดแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ เพราะความคิดมันแรงมันกระชากลากเราไป ด้วยความอะไรก็แล้วแต่อารมณ์ที่มันรุนแรงอ่ะมันสูญเสียมันวิตกกังวลมันอะไรก็ช่างเราไม่สามารถที่จะ ดึงเอากลับมาอยู่ กับปัจจุบันได้ก็ด้วยอุบายหลวงพ่อเนี่ยก็ ใช้กายของเราเนี่ยเป็นอุบายที่จะดึงสติมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้มันไม่ยอมกลับมาก็ผัสสะมันแรงหน่อย กำมือตบมันแรงหน่อยมันไม่เป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่กลับมา กายของเราเนี่ยสัมผัสเมื่อไหร่มันรู้สึกเมื่อนั้นน่ะ นี่แหละคือเคล็ดวิชานะใครที่บอกว่าคิดโดนความคิดลากไปนอนไม่หลับกลับมาไม่ต้องไปกินยานอนหลับใช้วิธีหลวงพ่อเทียนนี่แหละ สัมผัสมันแรงๆกระทบมันแรงหน่อยเมื่อก่อนเราไม่รู้เรื่องกระทบด้วยความเดี๋ยวนี้เรารู้แล้วนี่กระทบเพื่ออะไรเพื่อกระชากสติสัมปชัญญะให้มันมารู้สึกกับกายเราเนี่ยมันจะกลับมาทันทีเลยนะอาตมาเนี่ยมันไม่มาหรอกจิกมันแรงๆเนี่ยกำมันมันจะมาไหมมันมาทุกทีอ่ะ หลวงพ่อเทียนบอกอารมณ์มันแรงแค่ไหนมันอยู่ไม่เกินห้าวัน มันแรงเต็มที่เนี่ย มันหาย ก็ไม่ได้หมายความว่าทำปุ๊บแล้วมันหายเดี๋ยวนั้นนึกออกไหมอารมณ์มันก็จะมากวนเราอยู่เนี่ย ชุบเสี้ยววินาทีนี้เราเอากลับมันมาละเดี๋ยวมันพลากเราไปอีกแล้วเราก็เอากลับมันมาอีกด้วยรู้สึกตัวทำอย่างนี้แหละสติมันจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นเราถึงเรียกว่าการเจริญสติ มันเจริญเพราะไอ้ความฟุ้งซ่านนี่แหละ เพราะไอ้จิตที่มันลากเราไปในความวิตกกังวลความอะไรก็ช่างที่มันไม่ยอมกลับมาตัดใจจากมันไม่ได้นี่แหละ กระชากกระตุกมันด้วยรู้เนื้อรู้ตัวของหลวงพ่อเทียนนี่แหละทำอย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปกังวลว่ามาแล้วเดี๋ยวมันไปอีกแล้วอาจารย์ไม่เป็นไรอย่างนั้นนะถูกต้องแล้ว มันไปอีกแล้วเอากลับมาอีกมันไปอีกกำมือมันอีกตบมันอีกกลับมันอีกนี่แหละสติมันจะค่อยๆเจริญขึ้นเจริญขึ้นด้วยการสู้กับไอ้อารมณ์ที่มันฟุ้งซ่านนี่แหละ นี่แหละคือเคล็ดวิชาที่สุดยอดแล้ว นะทำอย่างนี้แหละ ขอให้ทำให้สบายๆนะประเด็นคือวางอารมณ์ให้สบายๆทำทุกอย่างเหมือนธรรมชาติเลยเหมือนที่หลวงพ่อบอกว่า รู้มั่งไม่รู้มั่งช่างมัน เผลอมั่งก็ไม่เป็นไร กลับมารู้เผลอมันลืมไปก็ไม่มีใครทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดถ้าเราร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเราเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้วนะเรากำลังฝึกทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษตัวเอง แต่ยื้อกับมันอย่างเงี้ยสติมันจะยิ่งเจริญขึ้นเจริญขึ้นนะแล้วก็วางอารมณ์ให้สบายเคล็ดหลวงพ่อวางอารมณ์ให้สบายง่ายที่สุดเลยมองไกลๆนะนั่นน่ะมองไกลๆไหมมันจะคลายของมันเองเลยไม่ต้องไปคิดวิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นจะทำยังไงให้มันสบายให้มันผ่อนแค่หันไปมองไกลๆอย่ามองที่เดียวนานๆน่ะมันจะคลายค่อยๆคลายอัตโนมัติเลย นะ มันเครียดก็ไปเดินเปลี่ยนอิริยาบถอื่นมั่งนะ กระทืบเท้ามันไม่ยอมกลับมานะกำอยู่กับร่างกายเรานี่นะทำให้สบายนะไม่หลับตาทำไม่อยู่นิ่งๆนะไม่ห้ามความคิดปล่อยให้มันคิดทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาตินะอยู่กับธรรมชาติของเรา คนมันต้องคิดแต่คิดเมื่อไหร่กลับมารู้สึกตัวคิดเมื่อไหร่กลับมาอยู่กับ ร่างกายของเรากายของเรากลับมาอยู่กับกายที่มันเคลื่อนนี่แหละคือกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วนะทุกครั้งที่ผัสสะทุกครั้งที่เคลื่อนที่ทุกครั้งที่รู้สึกตัวไม่มีความรู้สึกตัวครั้งไหนที่ไม่เป็นปัจจุบัน ทุกครั้งที่เรารู้สึกตัวนั่นแหละเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และชีวิตเราไม่มีทางหลงเลยเพราะปัจจุบันมันคือของจริง มันคือของแท้ นะนั่นแหละทำอย่างเงี้ยอ่ะกราบพระพร้อมกันนะ อ้าวพร้อมแล้วกราบ